สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแกะซองนะครับ วันนี้เราก็จะมาแกะซอง Match Attax นะครับ เป็นงานเก่านะ ซีซั่น สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด นะครับ นี่ครับ หน้าปกก็จะเป็นเลวันดอฟสกี้แล้วก็แฮร์รี่เคนนะ เป็น UEFA champions league นะ สเปอร์ได้ไปนะปีนี้ฮะนี่นะครับ ก็มี ห้า การ์ดนะ นี่นี่ตรงนี้ ห้า การ์ดนะ โอเค ซีซั่น สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาแกะกันเลยดีกว่า โอ้โอ้เดี๋ยวก่อน อ่าเขาบอกว่ามีทั้งหมดนะครับ สี่ร้อยสี่สิบหก การ์ดนะครับ แบ่งเป็น สองร้อยเก้าสิบสี่ base card นะ ยี่สิบเอ็ด Duo นะ ยี่สิบเอ็ด Club นะ ยี่สิบเอ็ด Defense Dynamo นะ ยี่สิบเอ็ด Hot Shot สิบหก Winner หนึ่ง เรอัลมาดริด ซี เอฟ Duo หนึ่ง เรอัลมาดริด of Club ยี่สิบสอง Man of the Match นะครับ แล้วก็หนึ่ง Trophy Card โอ้ แสดงว่าชุดนี้น่าจะมาดริดน่าจะมานะ แกะเลย ใบที่หนึ่งนะครับ โทมัสของแอตเลติโกมาดริดกลับหัวอีก ใบที่สองนะครับ ของโรม่า ใบที่สามนะครับ ฟิลิปของดอร์ทมุนด์นะ ใบที่สี่ใครเนี่ย วินเรียมนะ น่าจะเป็นของ เออ ขอดูก่อนนะโคเปนเฮเกนด้วย และใบสุดท้ายนะครับ อ่ะ กลับหัวนะ ทืนทืนทืนเป็นใบฟอยล์นะ โรม่านะครับ เอดินเซโกโรม่านะครับ สวยงามนะครับใบนี้ นี่ ใบนี้สวย ใบนี้สวย โอ้โหการ์ดใหม่ๆ มันสวยนะ แต่มันไม่คลาสสิกเหมือนการ์ดเก่าๆอ่ะ เนี่ยการ์ดเก่าๆเขาสวยเนี่ย โอเค ก็สำหรับซองนะครับ Match Attax นะครับ ซีซั่น สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด นะ ก็ใครสนใจก็หาซื้อได้นะครับ ตาม Shopee นะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ